ภาค สอง ก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับลูกของเควินฟินก็คือแซมฟิน เควินฟินเนี่ยติดอยู่ใน The Grid นานเป็นแบบหลายสิบปี ยี่สิบ ปีอะไรประมาณนั้นเลยนะ ซึ่งไอ้แซมฟินเนี่ยเขาก็เหมือนมีปมเรื่องการหายไปของพ่อเขานี่แหละ เป็นผู้ชายเศร้าๆ sad sad คนหนึ่ง <laughs> จนอยู่มาวันหนึ่งได้ไปเจอไอ้ตู้เกมอันหนึ่งไอ้ตู้เกม Tron นี่แหละ เข้าไปโดนดูดเข้าไป ซึ่งในตอนแรกเนี่ยไอ้แซมฟินเขาก็ตกใจก่อน เพราะว่าเขาไปเจอเหมือนเจอพ่อเขาแล้วเป็นร่างหนุ่มใช่ไหม ซึ่งจริงๆอ่ะอันนั้นไม่ใช่พ่อเขา มันชื่อ The Crew The Crew อ่ะมันถูกสร้างมาและโปรแกรมให้ทำทุกอย่างให้มันเสถียรและสมบูรณ์มากที่สุดอะไรประมาณนั้น ตัวแซมฟินกับเควินฟินนะครับก็ร่วมมือกันตอนนั้นก็มีควอล่าอีกนะควอล่าเข้ามาช่วยเหลือกัน สาม คนฟัดกับไอ้เจ้าครูอยู่
Where do I find him?
Make it there alive, and he'll find you. Here they come!